สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับกับผมผู้กองสมพานพี่น้อง วันนี้ก็ตรงกับวันที่21กุมภาพันธ์2565พี่น้องเวลาประมาณ 5:30 นนะครับ ที่สมพานฟาร์มกบบ้านโนนราศี ตำบลขอไร่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง มาเบิ่ง ลูกอ๊อดนะครับมื้อนี้อายุ5 วันพอดีนะครับ เบิ่งเขากินเนี่ยพี่น้อง ว่าได้ทายเบิ่งวิธีการกินเนี่ยเขาเบิ่งเทียนเห็นบ่เขาลุ่มมากินเลยพี่น้องเต็มไปเลยเห็นบ่ครับ นี่ ผมเอาไว้ให้เกียรติปั่นทอนประมาณทอนก้อยเฮานี่นะครับทอนก้อยนี่นะ <coughs> โยนลงให้เขากินนะครับ4 บ่อ เอ้ย1 บ่อ4 คูณ 4ขนาดบ่อ4 คูณ 4นะครับ ผมให้กินเป็น4จุดนะครับ4มุม แบ่งออกเป็น4 4จุดนะครับ จุดหนึ่งกับมุมเป็นมุมเป็นมุมเป็นมุมละ2 เมตร 2 เมตรคูณ2 เมตรนะครับแบ่งเป็น2 เมตรคูณ2 เมตร4มุม4แก่นะครับอยู่แก่นะ <coughs> แต่ก็2 เมตรคูณ2 เมตรผมให้
ผมก็ให้มันดอก
มองละ9นะครับนี่คือการแบ่งอาหาร
กุบกับกุบกับอยู่
มองละ9จุดนะครับ มองละ9จุดมัน9 4 3 6ก็จะเป็น36จุดพอดี จุดทอในก้อยนี่พี่น้อง อาหาร ผมปั่นอาหารให้เกียรตินี่ปั่นเป็นทอในก้อยเขาก็โยนให้เขากินนะ4 2 คูณ 2นี่ใส่9ใส่9จุดนะครับแบ่งเป็น9จุดมันสิพอดี มันสิบ่ห่างโพดหรือบ่ทีโพดนะครับพี่น้องเอาให้มันให้ได้กินทั่วถึงนะครับ นี่ วันนี้เขาก็กินให้ปล่อยมันกินจังซี่ล่ะพี่น้องมันก็มาแตกบึนๆมากินข้าวเดียว บ่โดนนะครับ กินประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงหมดเลยเด้อพี่น้องแสดงว่ากินบ่อิ่มต้องให้กินอีก ตอนที่ผมถ่ายอยู่นี่ผมถ่ายประมาณ9 โมง 9 โมงเศษๆนี่ครับนี่ที่ผมถ่ายอยู่นี่แต่ว่าตอนผมอัดนี่ ผมอัดประมาณ 11:30 นนะครับนี่เขากินหมดแล้วไหมผมกลับมาไหมผมหลังจากผม เอาให้เขากินแล้วผมกลับไปบ้านไปภารกิจอยู่บ้านกลับมา 11:30 นเขากินหมดแล้วนะครับ แสดงว่ากิน ขนาด2หน่วยไข่ได้เนี่ยผมให้กินนะ โดยประมาณนะครับ2หน่วยไข่กินบ่เขากินหมดแล้วแต่ว่าเขากินบ่อิ่มนะครับ แต่ว่าก็บ่ไปหยังมื้อนี้มัน แดดบ่ออกนะครับฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฟ้าฝนตกนะครับ ให้กินบ่หลายนะครับ คันมันแดดออกสิกินหลายกว่านี้นะครับพี่น้องนี่เขาก็หิวนะครับ แต่มันวุ่นมากินนะครับสลับกันเขาไปกินพี่น้องเห็นบ่ ตัวนึงเขาตัวนึงออกอยู่นี่ หมูตัวใหญ่นี่เกิดจากนั้นได้เนี่ยเขาลอยข้างบนนะครับแต่ว่าหมูข้างล่างตัวน้อยอยู่เขาลอยข้างล่างนะครับเนี่ยตัวดำๆใหญ่เขาลอยข้างบนนี่ นะครับ ผมไทยในน้ำ ใส่กล้องตั้งไว้ ก็ถ่าย พอได้เห็นนะพี่น้อง นี่ระยะไกลจักหน่อยนะครับ เขากินแบบนี้แหละพี่น้องวิธีกินอาหารเขา <laughs> เขากินสะดวกดีนะครับ ปั้นเขาปั้นให้เขากินแบบนี้เลย เขากินดีนะครับ ปั้นปั้นปั้นมันเหนียวเหนียวแล้วก็โยนลงไปนะครับ แช่น้ำให้มันนี่จักหน่อย แช่น้ำมันค่อยๆหน่อยมันอ่อนๆจักหน่อยนะครับ อันนี้เฮ็ดแบบใหม่เนี่ยตัดแบบใหม่ ตัดภาพแบบใหม่นะครับ เห็นบ่พี่น้องเขากินเนี่ย บอกบอกอยู่พี่น้อง อากาศเย็นมื้อนี้ <coughs> เขาทำนายว่าอากาศสิเย็นก็เย็นอีหลีนะครับ เอาเบิ่งมาพอสมควรแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้ด้วยพี่น้อง กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ